สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ช่วงนี้คิดอยากแนวแซ่บๆ ช่วงนี้ อยากแต่ยำวุ้นเส้น อยากแนวเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ พี่น้อง มาๆ พี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ยำวุ้นเส้นอีกแล้ว ยำเองนะคะพี่น้องค่ะ ยำวุ้นเส้น เครื่องก็สิบ่ครบทุกอย่างดอกพี่น้อง ใส่เท่าที่มี มื้อนี้ใส่วุ้นเส้นต้นสนพี่น้อง โอ้ย พี่ลูกตาลไม่เห่า แม่ถ่ายคลิปอยู่ ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา No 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 เส้นแบบบ่ได้ตัดเด้พี่น้อง ไม่ตัด อยากกินแบบยืดๆ ยาวๆ อย่างนี้เลย นี่ บ่ตัด พี่ลูกตาลไม่เอาลูก ลูกตาลไม่เอา ไม่เอา เห่าแมว แมวมันกัดกัน มันหยอกกันอยู่ข้างนอก ช่วงนี้ก็สิกินแต่เมนูเก่าๆ เนี่ย กินยำวุ้นเส้นเรียงกันมาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง เป็นคลิปใหม่ แต่ว่าก็ยำวุ้นเส้นคือเก่า แต่ว่าก็เป็นคลิปที่เราถ่ายใหม่ บ่แม่นคลิปเก่า วุ้นเส้นแบบนี้แซ่บพี่น้อง บ่อืด แบบแช่เอา มันบ่แม่นวุ้นเส้นสดนะ เป็นวุ้นเส้นแห้ง วุ้นเส้นต้นสน มันแช่น้ำให้มันอ่อน เส้นก็สิบ่ค่อยอืด คันเป็นเส้นสดนี่อืดเร็ว แล้วก็เส้นขาด ลวกบ่อันเนี้ย พี่น้อง แต่เบิ่งพุ้น เส้นบ่ได้ตัด <laughs> เอาแบบนี้โลด โอ้ย พี่ลูกตาลไม่เห่า แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก บ่ได้ตัด ถ้าตัดสิกินง่ายกว่านี้ ผักก็บ่มีผักหยังพี่น้อง มีแต่สลัดกรอบมื้อนี้ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ แซ่บ ผักก็สลัดกรอบอย่างเดียวมื้อนี้ บ่มีผัก ไปซื้อมันบ่มี โอ้ย ไม่เอาลูก แม่จะไปบ้าง แม่หาแม่หอยขึ้นไปดู ลูกสาวก็ได้ หาแมว แมวกัดกัน พี่น้องเดี๋ยวสิไปกินต่อ คลิปสิยาว นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สิไปกินต่อ ลูกก็เห่า